สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน วันนี้ก็จะมาลง3ตัวบนตรงๆนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่14ไม่ใช่แล้วเนาะมันเลยเที่ยงคืนมาแล้ว ตี 1ละก็เป็นวันที่15เนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่15พฤศจิกา ปี2565นะคะ จะมาลง3ตัวตรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมาตามนัดไหมคะ ก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ คำติชมทุกๆท่านที่ได้บอกมาว่าเสียงมันเบาไปหน่อยพอดีวันนั้นมันเป็น ตี 2ตี 3แล้วค่ะพอดีเขานอนหลับก็เลย พูดเบาๆก็ขอโทษเพื่อนๆพี่ๆหรือ ท่านผู้ชมด้วยค่ะที่พูดเสียงมันเบาไป ก็ ขอโทษด้วยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณที่ คำติชมนะคะ ก็ ก่อนอื่นก็มา คำติชม พี่ช้างก็จะปรับปรุงให้เสียงมัน ชัดเจนหรือ ดังกว่านี้อีกนิดนะคะ พอดีว่ามันดึกแล้วก็เลยพูดเบาๆค่ะวันนั้น อันนี้นะคะ ขอมาฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น ไม่สนับสนุน การพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย ใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาก่อนอื่นก็จะเอามาให้ดู ที่จะมาลง3ตัวบนนี่คือ อันนี้นะคะ จะนำ หลักร้อยตัวนี้มาลงให้อะค่ะนี่นะคะ นี่นะคะ จะพูดให้ฟังนิดนึงนะคะ งวดนี้ก็น่าจะเด่น1กับ0นะส่วนตัวพี่ช้างชอบ1กับ0นะคะแต่ ถ้าท่านผู้ชม ไม่ชอบก็แล้วแต่ท่านที่จะเลิกนะคะหรือว่าถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบก็ผ่านได้เลยค่ะ อันนี้ที่ฉันก็มีเจตนาดีว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมถูกเหมือนกันละค่ะ ไอ้ที่พี่ช้างเอามาลงเนี่ยค่ะ พี่ช้างเอามาลงอย่างใดก็พี่ช้างก็เอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างนั้นล่ะค่ะถ้าท่านผู้ชมถูกก็พี่ช้างก็ถูกเหมือนกันล่ะค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเอามาให้ดู นี้หลักร้อยที่คำนวณไปแล้วเนาะที่ผ่านมาแล้วก็จะให้ดู จะให้ดู จะให้ดู ไปไหนละ แล้วก็หลักสิบที่ว่ามันไม่ตรงกันที่ว่านะ ที่พี่ช้างขอแก้ไขที่ผ่านมาค่ะ แต่คลิปนั้นๆ ที่ลงไปแล้วเนี่ยไม่ได้แก้ไข แต่มาลงคลิปที่แก้ไขภายหลังค่ะ แล้วมาบวกผิดอะค่ะ วันนั้นบวกแล้วความจริงมันชนกันที่เลข 8 นะคะ แต่ถ้าเราเอาโดดๆ แบบนี้มันก็เสี่ยงนะคะ แต่ถ้าเราจับทั้งหมดหรือเอาทั้งสามตัวเนี่ยค่ะ มันก็จะลดความเสี่ยงน้อยลงค่ะ แต่พี่ช้างเอาทั้งหมดเลยอะค่ะ พี่ช้างเอาทางหลักสิบเนี่ยจะเอากับหลักนี้กับหลักนี้ด้วยค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมอะอยากเอาแค่ตัวเดียวก็แล้วแต่ท่านนะคะ อันนี้หลักสิบนะคะ มาดูหลักหน่วยกันค่ะ นี่นะคะ หลักหน่วย หลักหน่วยสูตรนี้ที่ชนกันคือมี 3 มี 3 กับ 1 นะคะ 3 กับ 1 แล้วมันจะมีอีกสูตรหนึ่งอะค่ะ ที่มันไม่มี 3 มันมีแต่ 2 กับ 3 นะคะ นี่ค่ะ ที่ฉันเคยลงไปแล้วค่ะ สูตรนี้นะคะ อันนี้หลักหน่วยค่ะ หลักหน่วย แต่อันนี้ที่ผ่านไปค่ะ อันที่จะมานี่ก็คืออันเนี้ยค่ะ นี่นะคะ สูตรนี้มันชนกันที่ 2 กับ 3 นะคะ นี่นะคะ 2 กับ 3 มันไม่เหมือนสูตรที่เมื่อกี้นะคะ สูตรที่เมื่อกี้มันจะมี 3 ด้วยนะ เอ้ย มันจะมีเลข 1 ด้วยนะคะ มันจะมีเลข 1 ด้วยนะคะ แต่สูตรนี้จะชนกันที่เลข 2 กับเลข 3 นะคะ แต่เลข 1 อันนี้ก็มีนะคะ ก็แล้วแต่ท่านนะคะ แต่ที่พี่ช้างไม่ได้เอาลงให้นะคะ เลข 1 ถ้าท่านผู้ชมชอบก็เอาไปจับกันเองก็ได้นะคะ มาดูที่สรุปไปแล้วเนาะ มาดูที่สรุปไปแล้ว แป๊บนะคะ อาจจะมาอธิบายอีกนิดหนึ่งค่ะ พอดีงวดที่แล้วไม่กล้าลง เพราะอะไรไม่กล้าลง คือมันเยอะเกินไปนะ ที่พี่ช้าง ถ้าพี่ช้างลงแล้วจะเน้นแบบนี้ เน้นแล้วมันไม่เข้าตัวเน้นค่ะ มันไม่เข้าตัวเน้นค่ะ เนี่ยมันเยอะเกินไปก็เลยไม่ลง แต่ถ้าบางคนนะลงทุนแค่ 5 บาท 10 บาท มันก็ทั้งหมดมันแค่ 100 200 เนาะ แต่ถ้าเสียมันก็ไม่ได้เสียอะไรมากเนาะ เนี่ยพี่ช้าง ถ้าพี่ช้างทำหรือจะได้ลงคลิปไป มันก็เน้นไม่ถูกนะคะ แต่มันมาออก มาออกตัวนี้ค่ะ มาออกตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ ออกตรงๆ นะคะ งวดที่แล้วมันออกตรงๆ นะคะ แต่เน้นไม่เจอจุดค่ะ แต่พี่ช้างเอาอยู่นะคะ พี่ช้างก็ใส่ตัวเน้นนี่เยอะหน่อย แต่ว่าตัวที่ไม่ได้เน้นน่ะ พี่ช้างก็เอาแค่เล็กๆ น้อยๆ มันก็เลยถูกแค่เล็กๆ น้อยๆ งวดที่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นงวดนี้เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ ให้ท่านผู้ชมดูอีก นี่ค่ะ ที่พี่ช้างจะมานำ ไปทางไหนแล้ว เนี่ยค่ะ ที่พี่ช้างจับให้มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ หลักร้อยเนี่ยจะมีสามตัวแบบนี้ แต่หลักสิบงวดนี้มันจะมีอยู่สองสูตรแบบนี้ ถ้าท่านจะเอาแค่ตัวชนก็แล้วแต่นะคะ แต่พี่ช้างอาจจะเอาทั้งหมดเลยค่ะ หลักสิบเนี่ยจะเอาทั้ง 90 67 เลยค่ะ แล้วก็ตัวเน้นนะ พี่ช้างจะเอาตัวนี้จะเน้นให้ท่านผู้ชมค่ะ แต่พี่ช้างอาจจะเอาทั้งหมดเลยอะค่ะ นี่นะคะ จับแล้วจะได้ประมาณนี้ค่ะ จะได้อยู่เนี่ย หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัวนะคะ อันนี้ตัวเน้นในช่องนี้คือตัวเน้นนะคะ แล้วแต่นะคะ อย่าไปทุ่มนะคะ พี่ช้างก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะคะ แต่งวดที่แล้วมันเข้านะคะ อย่าไปทุ่มนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่ถูกแล้วอย่ามาว่ากันนะคะ เพราะว่าพี่ช้างก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือไม่ออก แต่พี่ช้างมาลงให้ พี่ช้างก็เอานำไปซื้อเหมือนกันค่ะ นำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็มีอยู่ 2 4 6 8 นะ อันนี้มีแปดตัวนะคะ อันนี้คือตัวย่อยๆ นะคะ แล้วแต่นะ 2 4 6 8 นะคะ อันนี้ตัวย่อยๆ นี้ท่านผู้ชมจะเอาไปซื้อ หรือท่านที่มีงบน้อยเนาะ ก็เอาไปลงทุนตัวละ 5 บาทก็แค่ 100 กว่าเองเนาะ มันก็ไม่ได้เสียอะไรมาก ถ้าตัวละ 10 บาทก็ประมาณ 230 เองนะคะ ทั้งหมดนะ แต่ถ้าคนมีตังค์ มีสตางค์เยอะก็ช่องเนี่ยก็อยากจะให้กลับนิดนึงก็ดี กลับเผื่อมันแบบพลิกเนาะ แต่ว่าถ้าท่านใดไม่อยากกลับก็แล้วแต่ท่านนะคะ เดี๋ยวขออภัย เดี๋ยวจะไปเอาลอตเตอรี่มาให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่าพี่ช้างเน้นตัวไหนนะคะ แป๊บนะคะ นี่นะคะ ซื้อเหมือนกันนะ ไม่ได้โกหกนะ เนี่ย พี่ช้างก็ซื้อเหมือนกันนะคะ วันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ นี้มีอีกอันนี้นะคะ แล้วก็มีอีกอันนี้นะคะ ความจริงอ่ะ พี่ช้างจะเน้นอีกหลายตัว ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะเน้นให้ ก็เอาแคปไว้ก็ได้นะคะ แคปไว้ให้ แคปไม่อยากใส่ ไม่อยากไปซื้อก็แล้วแต่ท่าน ก็แคปไว้ดูก็แล้วกันว่าจะเข้าอยู่หรือเปล่าเนาะ งวดนี้ เนี่ยค่ะ พี่ช้างว่าน่าจะคาดคะเนนะ ความเป็นไปได้นะคะ แต่ก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะเป็นไปตามความฝันหรือเปล่าคะ นี่นะคะ พี่ช้างจะเน้นอยู่หลักร้อย หลักร้อยเลข 1 กับเลข 0 นะคะ แล้วก็หลักหน่วยเนี่ยก็พี่ช้างจะเน้นอยู่ 2 กับ 3 นะคะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เอานี่สักตัวค่ะ นี่นะคะ ช่องนี้แล้วแต่ท่าน แต่ว่าอย่าไปทุ่มนะคะ บอกก่อนนะคะ อย่าไปทุ่ม ค่อยๆ ปั้นทุนขึ้นมานะคะ ถ้ามันถูกก็ มันก็ยังดีกว่าไม่เสียนะคะ เดี๋ยวพี่ช้างจะมาแถมหลักหน่วยล่าง เอ้ย สองตัวล่างอีกนะคะ ถ้ามันเข้าก็โอเค งวดหน้าจะได้ทำคลิปลงให้นะคะ แต่ว่างวดที่แล้วมันก็เข้าอยู่นะคะ งวดที่แล้ว เดี๋ยวแป๊บนะคะ วางที่ไหนแล้ว แป๊บ รอแป๊บนะคะ หาสองตัวล่างให้นะคะ สองตัวล่างตรงๆ ว่าถ้ามันเข้าก็โชคดีไป เมื่อกี้ก็เขียนไว้อยู่แท้ๆ นะเนี่ย โอ้ ไปไหนแล้ว อ่ะ ลงให้ก็แล้วกัน อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีอีก นี่นะคะ ที่พี่ช้างชอบก็คือเลขอันนี้ค่ะ ที่พี่ช้างชอบ เดี๋ยวรอแป๊บนะคะ ปากกานี้นะคะ ปากกาเป็นสี เป็นสี อย่างนี้นะคะ แล้วก็ น่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ ความเป็นไปได้เนาะ มันจะมีอีกหนึ่งตัวค่ะ เดี๋ยวมันจะมีอีกหนึ่งตัว น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แต่อันนี้สองตัวล่างตรงนะคะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเอานำไปใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่ท่านนะคะ แต่อย่าไปทุ่มนะคะ อันนี้แค่เป็นคำคาดคะเนเท่านั้นนะคะ แต่งวดที่แล้วมันก็เข้านะคะ เพราะว่าพี่ช้างก็ไม่ได้เอามาลงค่ะ พอดีมันทำงานแล้วมันเหนื่อย มันดึกแล้วก็ง่วงนอนด้วยค่ะ ถ้าหาว่าอันสองตัวล่างเนี่ย หาว่ามันเข้าแล้ว งวดต่อมาจะมาลงคลิปให้ค่ะ ก็อันใดที่ทำผิดพลาดไปก็กราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกๆ ท่านด้วยนะคะ อย่าเลยถือโทษโกรธสากันเลยนะคะ ก็คลิปอันนี้ก็หวังว่าก่อนจะเอานำไปใช้ก็โปรดใช้วิจารณญาณเป็นการนำไปซื้อ เอานำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ พี่ช้างก็เน้นให้ตามที่เห็นล่ะค่ะ พี่ช้างก็ซื้อจริงๆ นะคะ ไม่ได้โกหกนะคะ นี่นะคะ ซื้อจริงๆ นะ ที่พี่ช้างเน้นก็ที่พี่ช้างชอบมากก็คืออันนี้ค่ะ นะ ก็ไอตัวรองก็คือตามมาก็คืออันนี้อะค่ะ อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ซื้อจริงนะ ถูกก็ถูกเหมือนกันนะคะ นะ อย่าว่ากันนะ ถ้าหากว่าไม่ชอบก็ผ่านไปได้เลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมถูกเฮงๆ ปังๆ ขอให้ถูกนะคะ ท่านผู้ชมถูกก็พี่ช้างก็ถูกเหมือนกันละค่ะ นะคะ อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมเฮงๆ ปังๆ นะคะ ในงวดที่ 16 พฤศจิกา 65 นี้ ขอให้ถูกสามตัวแม่นๆ ตรงๆ กันนะคะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ กันนะคะ จะได้มีเงินเยอะๆ ใช้ปีใหม่เนาะ เอาทำบุญบ้างนะคะ ก่อนอื่นที่ก่อนหวยจะออกก็วันที่ 15 เนี่ยก็ปล่อยปลากันบ้างก็ยิ่งดีนะคะ ปล่อยปลาให้มันเกินอายุสักหน่อยก็ดีนะคะ มันก็จะปล่อยปลาไหลอะค่ะ ปลาไหลมันจะมีเงินทองไหลมาเทมาเนาะ งวดนี้มันไม่ถูกก็งวดหน้าถูกเนาะ มันก็ไม่เกินสองสามงวดหรอกค่ะ มันก็น่าจะถูกเนาะ บางอย่างมันก็อาจจะไม่เข้าทุกงวดเนาะ บางงวดมันก็ ถ้าเข้าทุกงวดก็เจ้ามือก็เจ๊งอะเนาะ <laughs> ก็มันก็มีเข้ามีผิดมีหลุดบ้างแล้วนะคะ ก็งวดคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร มีเพียงเท่านี้แหละค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณ ขอสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ขอหยุดเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ